ขอความเจริญในธรรม จะมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาข้อต่อไปเป็นปัญหาของครูสอนจริยศึกษาอีกเช่นเคยครูถามว่า กรณีที่ในวงการศาสนามีการขัดแย้งซึ่งกันและกันเองทำให้ บุคคลภายนอกศาสนาหรือผู้สืบทอดศาสนา ไปในทางที่ไม่ดีแนวทางจะแก้ไขอย่างไรครับ คือความขัดแย้งเนี่ยมันจะต้องมองปัญหาใหญ่จริงๆมันมีอยู่สองระดับ ก็เรียกว่าขัดแย้งกันในด้านศีล ตีความศีลไม่ตรงกันปฏิบัติตามบทบัญญัติของศีลนั้นไม่ตรงกัน หมายความวินัยกำหนดว่าอย่างนี้เช่นยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ย วินัยที่ว่าด้วยการรับเงินรับทอง กลุ่มหนึ่งก็ตีความว่า รับด้วยมือตัวเองไม่ได้ แต่ไวยาวัจกรรับคือให้ชาวบ้านรับแทนนะนะจะเป็นชาวบ้านจะเป็นเด็กจะเป็นอะไรก็ตาม จะรับได้ แล้วก็อ้างอธิบายกันถูกต้อง อีกฝ่ายหนึ่งตีความว่า พระบาลีนั้นบอกว่า รับเองก็ดีให้บุคคลอื่นรับก็ดีหรือยินดี ของเหล่านั้น ที่เขามอบให้ตน ก็ชื่อว่าต้องอาบัติด้วยกัน มันจะมีการตีความอธิบายออกไปแล้วก็ปฏิบัติแทกกันไป ฝ่ายหนึ่งอาจจะพกพาเงินทองได้ฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่ยอมจับต้องแต่ก็เด็กดูแลให้ เออซึ่งตรงนี้ที่จริงแล้วนะถ้าว่ากันตามตามหลักของพระวินัยจริงๆเนี่ยไม่มีใครบริสุทธิ์หรอก เป็นเงื่อนไขของของพระวินัยนั้นมองเป็นอสรพิษไปทีเดียว แต่ก็มีกฎเกณฑ์เงื่อนไขที่กำหนดเอาไว้ให้ทำได้ให้ไวยาวัจกรรับแทนได้ เพราะฉะนั้นพอมันเกิดขัดขัดแย้งก็เกิดดูหมิ่นกันเกิดรังเกียจกัน อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องความคิดเห็น ความคิดเห็นที่มีความยิ่งความหย่อนแตกต่างกัน และบางครั้งเนี่ยเราจะเห็นว่าการขัดแย้งเหล่านั้นอาจจะมาจากความโกรธการผูกโกรธ แล้วการดูหมิ่นกันแล้วการตระหนี่ หรือความริษยาความแข่งดีอะไรต่างๆมันก็มีเยอะ เราอย่าลืมนะว่าจริงๆก็คือคนน่ะ วงการวิชาการเป็นเรื่องที่แปลก เรื่องศาสนาก็ดีเรื่องวิชาการทั้งหลายก็ดีจะมีการขัดแย้งกันเลย ต่างคนต่างก็ทำตัวเป็นเจ้ายุทธจักร จะถามเรื่องศาสนาอื่นศาสนาอื่นก็ขัดแย้งกันนะฮะไม่มีศาสนาไหนที่ไม่ขัดแย้งหรอก สังคมที่ไม่ขัดแย้งเป็นสังคมพระอริยะ ไม่ใช่สังคมปุถุชน ปัญหาสำคัญอยู่ที่ว่าเมื่อขัดแย้งกันแล้วเนี่ยต้องหาจุดกลางทางความคิดที่ประสานประโยชน์กันให้ได้ อย่างเช่นเรานิยามความหมายคำว่าชอบธรรมคืออะไรเนี่ย มันก็ต้องหาจุดกลางที่ประสานประโยชน์ให้ได้ ไม่ใช่ว่าชอบธรรมคือชอบใจ เราจะใช้ธรรมอะไรธรรมคือกฎหมายธรรมคือขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมธรรมคือธรรมะธรรมคือศีลธรรม เราจะเอาเกณฑ์ตรงไหนล่ะ เราเห็นว่าถ้าเกณฑ์ตรงนี้แล้วนี่มันสอดรับกันหมดถ้าถือเกณฑ์ธรรมะเป็นหลักเนี่ยนะ มันจะเข้าเกณฑ์อื่นทั้งหมดเลย จะไม่ผิดกฎหมายจะไม่ผิดกติกาขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมจะไม่ผิดอะไรหมดเลย เพราะธรรมะนั้นครอบคลุมสิ่งเหล่านี้และสิ่งเหล่านี้ก็อยู่ในกรอบของธรรมะ เป็นส่วนใหญ่นะฮะนอกจากขนบธรรมเนียมประเพณีบางประการที่มันขัดแย้งกับเรื่องของธรรมะ เรียกถามมันจะแก้ไขยังไงนะ แก้ไขยากนะ ตราบใดที่ยังมีคนอยู่แล้วมันแก้ไขยากคนนี่เป็นสัตว์โลกที่ยุ่งที่สุด และโดยเฉพาะคนไทยเรา เราต้องยอมรับว่าคนไทยชอบเถียงชอบวิพากษ์วิจารณ์ชอบอวดรู้ เรื่องต่างๆเนี่ยเราฟังดูรายการโทรทัศน์ก็ได้รายการมองต่างมุม เผยแพร่มานานแล้วนะฮะ แล้วคนก็ชื่นชมกันคนมองเราจะเห็นว่าที่สมเหตุสมผลก็คือคือคือพวกวิทยากรเนี่ยพูดค่อนข้างสมเหตุสมผล แต่ก็แบ่งฝ่ายรบกันชัดเจน ทีนี้คนที่เข้ามา วิพากษ์วิจารณ์เสนอความเห็นยืนโชว์ตัวเองเนี่ยเราสังเกตได้ข้อมูลไม่มี และบางทีเรื่องที่ตัวเองพูดนั้นมันมีข้อมูลเพียงนิดหน่อยแต่นั้นเอง เช่นสมมุติเราพูดเรื่องเงินนี้ให้ผู้แทนมีความเข้าใจคล้ายๆอยู่ในกระเป๋าผู้แทนที่จริงไม่ฮะ ผู้แทนร่วมมือกับชาวบ้านทำเป็นโครงการแล้วก็เสนอแก่ราชการราชการก็ดำเนินผู้แทนก็ไม่ได้รู้เรื่องไม่ได้จับเงินจับทองอะไร แล้วก็มาวิพากษ์วิจารณ์พูดเหมือนกับเงินอยู่ในกระเป๋า เพราะเราต้องรู้ให้หมดเงินคงคลังคืออะไรเนี่ยต้องเข้าใจ มันไม่ใช่ด่ารัฐบาลจะเอาเงินคงคลังมาจ่ายหมด เราต้องเข้าใจโครงสร้างของเงินคงคลังว่ามีความเป็นมาอย่างไง มีสิทธิ์จ่ายได้หรือไม่ เงินค้างจ่ายเนี่ยจ่ายได้หรือไม่อะไรต่ออะไรเนี่ย แล้วเงินคงคลังมีมากๆมีไว้ทำอะไรมากๆมันมันมันจะเป็นเป็นปัญหาที่เราจะต้องศึกษาเยอะ แต่เรื่องแต่เรื่องที่จริงไม่จะพูดได้ทันทีมันต้องค้นคว้าต้องศึกษานะต้องอ่าน ยิ่งเรื่องเราไม่ถนัดเราไม่มีข้อมูลพร้อมแล้วเนี่ยมันมีปัญหา แล้วคนไทยไม่นิยมการอ่านไม่นิยมการค้นคว้าศึกษา ที่ชอบพูด แต่จะเห็นว่าอย่างนี้อย่างอย่างอย่างแม้แต่รัฐมนตรีเองก็พูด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 กันจริง ทุกคนสัมภาษณ์ได้หมด เรื่องมันผ่านมติคณะรัฐมนตรีรับรองแล้วยังมันออกมามันต้องพูดตรงนั้นมันต้องพูดหลังจากนั้นนะ ทุกคนต้องทำงานในนามรัฐบาลนะ ไม่ใช่พูดในนามพรรคหรือนามตัวเองแล้วมันยุ่งกันหมดอ่ะ มันคือสับสนหมด เพราะฉะนั้นตรงนี้เลยกลายเป็นปัญหาใหญ่ เราไม่ค่อยมีระเบียบวินัยเท่าไหร่หรอกในเรื่องเหล่านี้ อันพอ พูดกันไปพูดกันมามันก็ชักมั่วๆ และอย่าลืมว่าในเรื่องศาสนาเนี่ยมีศรัทธาอาศัยอยู่เยอะ อย่างในปัจจุบันเนี่ย พระที่ทำงานสายตรงเนี่ยไม่มีใครก็สนใจหรอก พระกลุ่มที่มีหน้าที่ศึกษาค้นคว้าหลักของพระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกาศึกษาค้นคว้า แล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัตินำไปเผยแผ่นำไปเทศนำไปอบรมนำไปขีดเขียนนำไปบรรยายเนี่ยคนก็ไม่ไม่ให้ความสำคัญอะไรเนี่ยนะ แต่สายที่เพี้ยนเพี้ยนออกเนี่ยสายแจกพระเครื่องขายตะกรุดพิสมรไอ้ยาแฝดอะไรอะไรนี่พวกนั้นดัง พวกโขนพวกอะไรล่ะพวกหวยเบอร์พวก นั่งทางในพวกอะไรเนี่ย ฝังรูปฝังรอยเวทมนต์คาถากุมารทองกุมารทองอะไรต่างๆดูพวกพวกนี้สิดัง เห็นไหมว่า จริงๆแล้วในความขัดแย้งมันมีผลประโยชน์เป็นตัวขัดแย้งมันขัดแย้งแบบชาวบ้าน ที่พระเจ้าทรงใช้คำว่า พระนั้นทะเลาะกันเพราะทิฏฐิชาวบ้านทะเลาะกันเพราะกาม ความขัดแย้งตรงนี้จึงกลายเป็นเรื่องของกาม มันไม่ใช่ขัดแย้งโดยเนื้อหาสาระของพระพุทธศาสนา แต่ข้อที่เราต้องทำใจนะคือทุกวงการ ที่เป็นปุถุชนย่อมมีความขัดแย้ง ประเด็นสำคัญก็อยู่ที่การประนีประนอมการประสานประโยชน์หาการหาหาจุดกลางทางความคิดที่จะหาข้อยุติกันให้ได้ นั่นคือหลักการที่จะต้องกระทำ อย่าคิดไปเล็งผลเลิศให้มันสงบราบคาบนะไม่มีหรอก เราอย่าลืมว่าครอบครัวเองยังมีความขัดแย้งอะฮะพ่อแม่ลูกผัวเมียกันนะ พ่อกับแม่ก็คือผัวเมียกันแล้วก็ลูกครอบครัวเดียวกันยังขัดแย้งจะเอาอะไรพี่กับน้องยังขัดแย้งกันและเราเองนะความคิดเราเองก็ยังมีความขัดแย้ง เพราะการมองปัญหาต้องมองยอมรับความจริง เพียงแต่ว่าขัดแย้งนั้นต้องหาจุดประสาน อย่าให้เกิดความร้าวฉานแตกแยกเป็นฝักเป็นฝ่ายแล้วก็แบ่งหมู่รบกันเองอย่างนี้มันก็ไม่ถูก แต่จะหยุดความขัดแย้งไปด้วยประการทั้งปวงนั้นก็ทำไม่ได้ในสังคมของปุถุชน ประการต่อไปนั้น ท่านถามว่าการทำบุญจะทำอย่างไรจึงจะทำให้ได้กุศล แต่ตัวเองและครอบครัวญาติพี่น้องมากที่สุด รู้สึกว่า ท่านผู้ถามจะสับสนในเรื่องบุญกุศลนะที่จริงบุญกุศลเนี่ยเป็นคำเดียวกัน ใช้แทนกันได้บุญส่วนมากแล้วจะพูด ในส่วนของผล คือความสุข แต่ลืมมาบุญกิริยาวัตถุนั้นเป็นเหตุนะเป็นตัวเหตุไม่ใช่ตัวผล ก็แสดงว่าคำว่าบุญก็ใช้ทั้งเหตุทั้งผล กุศลเองก็ใช้ไปทั้งเหตุทั้งผล แต่ส่วนใหญ่นั้นจะพูดในแนวเหตุนะ พูดแนวเหตุไม่ได้พูดในแนวผล แต่ผลเรามักจะพูดเออเขาเป็นบุญก็มีบุญเขา หรือบางทีก็เป็นเป็นบุญกุศลของเขา อย่าพูดในทำนองนั้น ปัญหาสำคัญอยู่ที่ว่าการทำบุญจะเอาบุญกันไหนนะ เรียนเลยว่าบุญมากบุญน้อยนี่มันอยู่กับชนิดของบุญ ได้แก่กิเลสที่ลดละไปอ่ายกตัวอย่างทานนะ ทานเราจะเห็นว่าถ้าการให้วัตถุสิ่งของนั้น มันขจัดความตระหนี่ขจัดความโลภในตัววัตถุสิ่งของเหล่านั้น และขจัดความโกรธในตัวคนที่เราให้ และส่วนนี้จะประณีตขึ้นไป พอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย เราให้อภัยทาน ให้อภัยทานมันขจัดโทสะขัดขจัดความโกรธความอาฆาตพยาบาท ก็แสดงว่าใจเราก็มีเมตตา ให้ธรรมะทานให้ธรรมะเป็นทาน พระเจ้าทรงแสดงว่าชนะการให้ทั้งปวง ก็หมายความมีผลเมียสูงมาก มันเป็นการติดอาวุธคือปัญญาให้แก่เขา และเราเองก็ได้ลดละโมหะลงไปทำไมยังถือว่าบุญมาก คือคำว่าบุญมากเนี่ยได้แก่การขจัดกิเลสได้มาก แต่ถ้ากิเลสหมดแล้วก็เหนือบุญเหนือบาปไปนะ หมายความกำจัดกิเลสแต่กิเลสยังเหลืออยู่เนี่ยก็เป็นเป็นระดับของบุญ แต่ถ้ากำจัดจนหมดกิเลสเขาไม่เรียกบุญละ เขาเรียกกุศล เรียกโลกุตตรกุศล ทีนี้เรามองดูกลุ่มกิเลสว่ากิเลสประเภทโลภเนี่ยมันมีโทษน้อยแต่คลายช้า เพราะการขจัดความโลภถ้าเทียบกับตรงอื่นเนี่ยอานิสงส์ไม่มากหรอก ความโกรธนั้นมีโทษมากคลายเร็ว เพราะอภัยทานจึงมีผลมากกว่า การให้วัตถุทาน เห็นไหมเอาเข้าจริงแล้วเราไม่ตั้งใจเลย ปัญหาว่าทำจริงหรือเปล่าให้อภัยก็จริงหรือเปล่า ไม่ใช่บอกว่าให้อภัยแต่นั่งมองตาทะมึงทึงกัดฟันกรอดกรอดอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ ทีนี้กิเลสประเภทโมหะนั้นมีโทษน้อยด้วยคลายช้าโดย คนในถอนรากถอนโคนกิเลสสายโมหะได้หมดสิ้นเชิงจริงๆมีเฉพาะพระอรหันต์เท่านั้น เพราะโมหะจริงๆคือตัวอวิชชา และคนที่ละอวิชชาได้หมดมันก็มีเฉพาะพระอรหันต์เท่านั้น เพราะการให้ธรรมะเป็นทานจึงถือว่ามีผลมีอานิสงส์มาก ก็ตกลงมาจริงๆแล้วเราทำได้สบายๆ ทีนี้ถ้าหากว่าในเรื่องที่เป็นทานด้วยกัน มันก็อยู่ที่อะไรคือบุคคลผู้ให้ทาน สิ่งที่เรานำมาให้ทาน เจตนาในการให้ ถ้าตรงนี้หมายความว่าผู้รับทานมีศีลมีกัลยาณธรรมสูง ของที่เราให้ได้มาในทางสุจริต เจตนาในการให้ ประกอบด้วยความไม่โลภไม่โกรธไม่หลงมีความตั้งใจเสียสละจริงๆตรงนี้ก็มีผลมีอานิสงส์มาก อย่าลืมว่าอย่าไปติดใจเรื่องการให้วัตถุเป็นทานมากเกินไปให้เน้นไปที่การให้ธรรมทานให้อภัยทาน นะแล้วก็เน้นไปที่พวกพวกศีลเนี่ยนะให้มากๆไว้ ไม่ต้องไปเดือดร้อนวุ่นวายเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรมากๆข้าวของมันแพงไงเดี๋ยว ต้องฟังอะไร ในการตอบปัญหาประจำวันนี้ขอยุติไว้ในเวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไปบูรณนธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี